สวยแล้วไงงานนี้ฮังเทนงูเข้าปะทะกับเรนโงคุ แล้วแบบนี้เนี่ยฮังเทนงูจะสามารถเอาชนะตัวของเรนโงคุได้หรือเปล่ากราบสวัสดีครับแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็มีประเด็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับซึ่งก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องคิเมสึโนะยาอิบะนั่นเองหรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นประเด็นที่ทุกคนเนี่ยต้องการอย่างมากเลยนะฮะและบังเอิญก็ได้มีน้องคนหนึ่งเนี่ยขอเข้ามานะครับซึ่งน้องเขาเนี่ยก็ขอมาว่าพี่คะช่วยทำเรนโงคุปะทะกับฮังเทงงูในยายบะให้หน่อยค่ะสรุปจะค้าหรือจะครับเนี่ยโอเคครับในเมื่อขอมาแล้วเนี่ยทางเราคงต้องจัดให้แล้วล่ะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่าทั้ง2ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครจากเรื่องเรื่องเดียวกันนะครับเพราะงั้นการวัดสเกลเนี่ยจะเป็นภายในเรื่องทั้งหมดเลยนะครับแน่นอนว่าเราเนี่ยก็จะไม่ได้กำหนดอะไรมากมายหรอกนะครับเอาละครับและก่อนที่จะไปรับชมคลิปการ battle กันเนี่ยก็ต้องขอคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะช่วยกันกดด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่นั่นเองมาเริ่มกันที่ด้านฮังเทนงูกันเลยดีกว่านะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยหรืออสูรตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่มีความสับสนและก็มีความลึกลับเป็นอย่างมากเลยนะครับและทุกคนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้รู้ skill ความสามารถของตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับตัวของฮังเทงูเนี่ยเป็นอสูรข้างขึ้นลำดับที่4นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีบทบาทในหมู่บ้านช่างตีดาบนะครับแน่นอนว่าอาจจะเป็นการ spoil เนื้อหามังงะเพียงเล็กน้อยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทางอนิเมะเนี่ยก็กำลังฉายอยู่นั่นเองนะต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เป็นการ spoil จนเกินไปหรอกนะครับตัวฮังเทนงูเนี่ยมีความสามารถหลากหลายรูปแบบเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งตัวของเขาเนี่ยมีทั้งหมด7ร่างนะครับจริงๆเนี่ยก็มี8ร่างนะครับถ้ารวมกับร่างหลักนะซึ่งแต่ละร่างเนี่ยแบ่งความสามารถตามอารมณ์ของมนุษย์นะฮะไม่ว่าจะเป็นความโกรธความสุขความยินดีความเศร้าความเกลียดชังความเคืองแค้นและก็ความหวาดกลัวนั่นเองนะฮะมาเริ่มกันที่ด้านแรกดีกว่านะครับร่างแรกเนี่ยก็จะเป็นร่างแห่งความโกรธนะครับหรือเซคิโดนั่นเองนะครับซึ่งร่างนี้เนี่ยจะมีพลังมวลอสูรโลหิตก็คือการใช้สายฟ้านั่นเองนะครับและก็แน่นอนว่าเป็นสายฟ้าที่มีความแข็งแกร่งอย่างมากนะครับถ้าหากมนุษย์โดนเนี่ยก็อาจจะตายเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าหากอสูรเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการชาขึ้นร่างที่2นะครับร่างแห่งความสุขคาราคุมวลอสูรโลหิตก็คือการใช้ลมหรือการใช้พัดเพื่อสร้างลมหรือแรงลมโน้มถ่วงนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นแรงลมที่เรียกได้ว่ามีพลังทำลายมหาศาลอยู่นะฮะร่างที่3เนี่ยจะเป็นร่างแห่งการยินดีนะครับอุโลงิเนี่ยซึ่งสามารถบินได้และมีมวลอสูรโลหิตก็คือการใช้คลื่นเสียงนั่นเองนะครับร่างที่4เนี่ยก็จะเป็นร่างแห่งความโศกเศร้านะครับไอเซสึซึ่งมวลอสูรโลหิตก็คือการใช้น้ำนั่นเองนะฮะร่างที่5เนี่ยก็จะเป็นการเกลียดชังหรือความเกลียดชังนั่นเองโช ฮาคุเทนนะครับซึ่งมีมนต์อสูรโลหิตก็คือการควบคุมไม้ทุกชนิดรวมทั้งแปรรูปไม้เนี่ยให้เป็นรูปลักษณะต่างๆได้อย่างง่ายดายด้วยนะฮะร่างที่6เนี่ยก็จะเป็นร่างแห่งการแค้นเคืองหรือความแค้นเคืองนะครับอุรามิซึ่งจะเป็นร่างที่มีขนาดตัวค่อนข้างใหญ่นะครับส่วนมนต์อสูรโลหิตเนี่ยเรายังไม่แน่ชัดเท่าไหร่นะทาง Official เนี่ยก็ยังไม่ได้เผยมาอย่างชัดเจนนะครับแต่อาจจะเป็นทางด้านพละกำลังนะครับทุกคนร่างที่7ร่างสุดท้ายนะครับร่างแห่งความหวาดกลัวฮังเทนงูซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับเพราะว่ามีขนาดที่เล็กมากๆนะครับยากต่อการสังเกตมีความรวดเร็วในการเคลื่อนที่ค่อนข้างดีนะฮะรวมทั้งตัวนี้เนี่ยยังเป็นร่างหลักในการโค่นล้มอีกด้วยนั่นเองแต่ถ้าจะให้พูดอีกแบบหนึ่งนะครับร่างไหนของฮังเทนงูเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดนะครับก็คงไม่พ้นร่างแห่งความเกลียดชังหรอกนะครับซึ่งร่างนี้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นเด็กๆนั่นเองนะครับหรือหน้าตาเนี่ยเป็นเด็กอ่อนเยาว์นั่นเองและแน่นอนว่าความสามารถเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่อย่างเดียวนะครับเพราะว่าร่างนี้เนี่ยได้ทำการรวมร่างกับร่างแห่งความโกรธนะครับซึ่งร่างแห่งความโกรธเนี่ยสามารถใช้สายฟ้าได้ใช่ไหมล่ะครับและร่างอีกร่างหนึ่งที่เขาทำการรวมเข้าเนี่ยก็คือร่างแห่งความยินดีนั่นเองนะครับอุโรงิเนี่ยซึ่งร่างนี้เนี่ยรวมทั้งบินได้นะครับและการใช้คลื่นเสียงอีกด้วยนะพอรวมกันเนี่ยก็เลยกลายเป็นร่างที่แข็งแกร่งเลยก็ว่าได้นะครับสามารถใช้ได้ตั้ง3ความสามารถใน1ร่างเลยทีเดียวนะและเงื่อนไขการจัดการตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่ายากกว่าตัวของกิวทาโร่อีกนะครับซึ่งกิวทาโร่เนี่ยต้องตัดหัวพร้อมกัน2ตัวใช่ไหมหรือไม่ก็ตัดหัวตัวใดตัวหนึ่งก่อนแล้วก็วิ่งหนีนะครับพอตัดได้อีกตัวก็ตายนะแต่ตัวนี้เนี่ยต้องหาตัวที่เป็นร่างต้นนะครับถ้าหากใครสู้กับตัวนี้เนี่ยแรกๆและยังไม่รู้ว่าตัวไหนคือร่างต้นเนี่ยมีหวังเสร็จแน่ๆนะฮะเอาง่ายๆนะครับความสามารถเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนนะครับทำให้พวกคามาโดะทันจิโร่กับตัวของมิซึริเนี่ยเสาหลักแห่งความรักนะครับรวมทั้งเกนยะเนี่ยปวดหัวปวดตับมากเลยก็ว่าได้นะกว่าจะจัดการตัวนี้ลงได้นะฮะและทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นความสามารถของฮังเทนงูที่ปรากฏออกมาภายในเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับต่อไปเนี่ยเราก็จะมาชมทางด้านเรนโงคุเคียวจูโร่เลยดีกว่าว่ามีความสามารถอะไรกันบ้างโดดเด่นแบบไหนบ้างและจะสามารถต่อกรข้างขึ้นที่4อย่างฮังเทนงูได้หรือเปล่าตัวของเรนโงคุนั้นเป็นเสาหลักเพลิงนะครับและมีความสามารถเนี่ยในรูปแบบปราณเพลิงนะครับซึ่งแน่นอนว่ามีทั้งหมดเนี่ย9กระบวนท่านั่นเองและทุกคนเนี่ยรู้หรือไม่ครับว่าความหมายของชื่อของตัวเรนโงคุเนี่ยมีความหมายว่ายังไงนะครับในภาษาญี่ปุ่นชื่อของตัวเขาเนี่ยมีความหมายว่าไฟชำระนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นต้นตระกูลของเขานะครับที่เป็นผู้ใช้วิชาดาบปราณเพลิงนั่นเองตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้สอดคล้องกันเลยเต็มที่นะฮะความแข็งแกร่งด้านกายภาพของเรนโงคุนั้นเรียกได้ว่าเป็นต้นของเสาหลักเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นความแข็งของทางด้านร่างกายเนี่ยซึ่งสามารถยื้อยุดฉุดกระชากกับอากาสะข้างขึ้นระดับที่3ได้นะครับแน่นอนว่าถ้าหากอากาสะไม่ตัดแขนเนี่ยมีหวังเสร็จเรนโงคุแน่เลยนะครับตายกลางแสงแดดนะฮะเรียกได้ว่ากำลังของเรนโงคุเองเนี่ยก็ไม่ได้น้อยไปกว่าอสูรข้างขึ้นนะฮะส่วนความเร็วเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าอสูรสายความเร็วเนี่ยยังเทียบความเร็วของเรนโงคุไม่ได้เลยนะครับและตัวของเรนโงคุเนี่ยยังสามารถตามความเร็วของอากาสะได้ทันอีกด้วยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่ ถึงแม้ว่าอากาสะเนี่ยไม่ได้เอาจริงนะครับอยู่ในโหมดเล่นเนี่ยแต่เรนโงคุก็สามารถเคลื่อนไหวได้ทันนะฮะและสามารถตอบสนองได้ทันทุกท่วงท่าอีกด้วยเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยความเร็วของเรนโงคุเนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะฮะส่วนความอึดหรือความทนทานเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าอยู่ในระดับข้างขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะตัวของเรนโงคุนั้นเรียกได้ว่ามีความสมบูรณ์ของร่างกายเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้นะครับส่วนทางด้านกระบวนท่าของปราณเพลิงเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน9กระบวนท่านะครับได้แก่กระบวนท่าที่1เปลวเพลิงณเส้นขอบฟ้ากระบวนท่าที่2อาทิตย์สาดส่องกระบวนท่าที่3เพลินผางสรรพสิ่งกระบวนท่าที่4คลื่นเปลวเพลิงกระบวนท่าที่5พยัคฆ์เปลวเพลิงกระบวนท่าที่6ถึงกระบวนท่าที่8เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับส่วนกระบวนท่าที่9เพลิงชำระและส่วนความสามารถที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นความสามารถด้านประสาทสัมผัสซะมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการเพ่งจิตรวมปราณนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการควบคุมลมปราณซะมากกว่าแน่นอนว่าตัวของเรนโงคุเนี่ยสามารถใช้ได้ในระดับโปรเลยทีเดียวนะครับและทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือความสามารถของเรนโงคุเคียวจูโร่นั่นเองนะฮะต่อไปเนี่ยก็จะเป็นบทวิเคราะห์ของ2ตัวละครนี้แล้วนะครับว่าใครเนี่ยแข็งแกร่งกันในด้านใดบ้างนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าทางด้านกายภาพเนี่ยตัวของเรนโงคุนะครับมีความแข็งแกร่งเนี่ยเทียบเท่ากับตัวอาคาสะนะครับสามารถยื้อยุดฉุดกระชากกับตัวอาคาสะได้นะครับเรียกได้ว่าตัวอาคาสะเนี่ยไม่สามารถสลัดตัวเรนโงคุออกได้เลยนะครับแรงของเรนโงคุเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับสามารถงัดกับอากาสะได้เนี่ยส่วนทางด้านความเร็วนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องให้ตัวของเรนโงคุเลยแล้วกันนะสามารถตามความเร็วของอากาสะได้ทันนะครับแม้ว่าจะอยู่ในช่วงติดเล่นก็ตามแต่นั่นก็ถือว่าเป็นการตามความเร็วของข้างขึ้นอันดับที่3นะครับส่วนทางด้านความทนทานตรงนี้เนี่ยหรือด้านความอึดผมขอให้ฮังเทนงูเลยแล้วกันเพราะว่าเป็นอสูรด้วยครับและมีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายเนี่ยค่อนข้างสูงซึ่งในแต่ละร่างเนี่ยมีความแข็งแกร่งเฉพาะตัวอยู่นะฮะส่วนทางด้านความสามารถตรงนี้เนี่ยผมขอให้ฮังเทงูเลยแล้วกันเพราะว่าตัวฮังเทงูเนี่ยมี ability เนี่ยหลากหลายรูปแบบนะครับรวมทั้งมีร่างความรู้สึกของมนุษย์เนี่ยอยู่ทั้งหมดด้วยนะซึ่งในแต่ละร่างเนี่ยเราทุกคนรู้ดีว่ามีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับรวมทั้งลูกเล่นในการจัดการของตัวฮังเทงูเนี่ยค่อนข้างยากด้วยนะครับมาฟังบทสรุปกันเลยดีกว่านะครับว่าคนที่ชนะนี่คือใครนะครับคนที่ชนะก็คือตัวของฮังเทนงูนะครับเพราะอะไรฮังเทนงูเนี่ยถึงชนะนะครับอย่างแรกเลยตัวฮังเทนงูเนี่ยมีหลายร่างและหลายความรู้สึกด้วยนะครับและหลากหลายความสามารถด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าจะให้เรนโงคุเดี่ยวกับร่างทั้งหมดของฮังเทงูเนี่ยแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะชนะนะครับจริงๆเนี่ยแค่ตัวหลักของฮังเทงูเนี่ยไปหลบซ่อนนะครับและให้ตัวพวกนั้นเนี่ยจัดการตัวของเรนโงคุก็สามารถทำได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยภายในเนื้อเรื่องหลักก็มีให้เราเห็นแล้วนะครับว่าตัวหลักมันเนี่ยจะหนีเพื่อไปหลบซ่อนนะครับให้ตัวรองหรือว่าตัวร่างแยกของมันเนี่ยจัดการคนอื่นได้นะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยจึงเป็นปัจจัยหลักในการจัดการของตัวฮังเทงูและแน่นอนว่าตัวของเรนโงคุเนี่ยที่เดี่ยวกับฮังเทงูทั้งหมดทุกร่างเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับที่จะชนะนะฮะรวมทั้งตัวเขาเนี่ยยังเปิดปราณไม่ได้ด้วยนะครับในตอนที่เขาสิ้นลมหายใจตอนสู้อากาสะนะครับเพราะงั้นตรงนั้นเนี่ยจะเป็น feat ล่าสุดของเรนโงคุนะครับและถ้าให้มาสู้กับทั้งหมดทุกร่างเนี่ยแน่นอนว่าตายนะฮะทุกคน ซึ่งผลสรุปแล้วเนี่ยยังไงก็เป็นตัวของฮังเทนโงนะครับที่ได้รับชัยชนะไปนั่นเองนะครับน้องๆคนใดเนี่ยมีคำถามแบบใดก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับซึ่งพี่เนี่ยจะไปอ่านอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าใครจะมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็จะอ่านให้หมดเลยนะฮะและท้ายคลิปนี้เนี่ยหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซีขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย